ีสถานบ้านโตกพี่สถานบ้านโตกขันาราเุยานของขบวนรถเสรและมัวัชการาที่นนาขอบวนรถและเร์จฟสองุดของสภาระจขันที่เรียบร้ออขช้นืองาขบวนรถด้วยค่ขบวนรถสอเทียสถานีบ้านโตกทนงันานาที่หนึขณะ ตบนที่อง2อ2ต้นทางสถานีเชือเประดิษฐ์สุดปลายสถานีบุกเพล่กรลำโค ผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการทางการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางติดตัวใบาจรทางโดยสดิัภาพและหลักเก็น์ยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อการรถไฟจรมีโอกาสได้ให้บริการให้อีกขอขอบคุณค่ะ